เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านแล้วตามปกตินะ เมื่อวานนี้พูดถึงตอนที่ สารท ดาบสเนี่ย ได้ ให้หมู่ชฎิลทั้งหลายหมู่ฤาษีทั้งหลายเนี่ย นำเอาผลไม้ทั้งหมดที่มีโอชารส ถวายกับพระพุทธองค์ คือพระอโนมธรรมทัสสีนี่แหละนะพระอโนมทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าตัวเองไม่มีภัตตาหารตอนนั้น พระพุทธองค์เสด็จมาโดย เวลาภิกขาจารพอดี ก็ล้างผลไม้ให้สะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ประเคนใส่บาตรของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระองค์นั้นนะสมัยโน้นนะ นับย้อนไปตั้งแต่อสงไขยแสนมหากัปเนี่ย สารทดาบส พระสารีบุตรนี่เกิดเป็นสารทดาบสพระโมคคัลลาเกิดเป็นพระสิริวัฒน์ เป็นสิริวัฒน์ กุดุมพี เมื่อ ถวายเสร็จแล้วกรองน้ำถวายด้วยมือเองเสร็จแล้วก็หันมากล่าวกับ บริวารทั้งหลายว่าการที่จะตรัสรู้ได้นั้น ไม่ใช่ได้ด้วย ไม่ใช่ได้ด้วยญาณไม่ใช่ด้วยสมาบัติ แต่ว่า ได้มาด้วยสัมมาสมาธิ ตรัสรู้ด้วย สัมมาสติ ที่เราได้ญาณได้ฌานกันนี้ยัง ไม่สามารถตรัสรู้ได้ ก็พูดกับ สาวกของตัวเอง ในลำดับนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็ คิดในใจว่า หมู่อริยสาวกพระขีณาสพพระอรหันต์ทั้งหลายควรจะมาณ สถานที่นี้ บรรดาพระภิกษุ สงฆ์ผู้เป็นอัครสาวกและก็เป็นพระอรหันต์ล้วนทั้งหมดนั้น ก็ ทราบในความคำนึงในใจของพระพุทธองค์ก็เสด็จก็เหาะกันมากลางนภาอากาศเป็นแสนองค์นะ <laughs> คงจะครึ้มอย่างก็ฝนจะตกอย่างนี้แล้วมั้ง <laughs> เหาะกันมากลางอากาศเป็นแสนองค์นะ แล้วก็ โอ้โหพระมากันเยอะเลย สารทดาบสก็บอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน สถานที่นั่งสถานที่ประทับของพระพุทธองค์นี่ยังต่ำนัก สถานที่นั่งของพระอัครสาวกและพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ไม่มี ท่านจงไปเก็บเอาดอกไม้พราผลอันมีสีสันงดงามสวยงามนำมาทำเป็นอาสน์รับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า รองรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เลย ไปเก็บดอกไม้มาทำอาสน์มาทำที่นั่งรองรับให้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโอ้โห เสร็จชั่วเวลาเดียวนะ ที่ประทับของพระพุทธองค์สูง1 โยชน์นะแล้วก็ลองลำดับลงมาลองลำดับลงมาตามพระภิกษุสงฆ์ถ้าว่าภิกษุผู้บวชใหม่ก็ สูงเพียงแค่รูปร่างคนหนึ่งนะ รูปร่างคนหนึ่งที่นอนอยู่นะ ในจัดทำอย่างนั้นนะโอ้โหรวดเร็วเขาถามบอกว่าทำไม จึงทำสำเร็จได้รวดเร็วขนาดนั้น ก็มีคำตอบว่าเพราะว่า เป็นบุญญาฤทธิ์ของพระ ของฤาษีเหล่านั้นเพราะว่า เป็นผู้ที่สำเร็จ ฌานสมาบัติ8ทั้งหมดก็สำเร็จได้โดยเร็วซึ่งมันเป็นอจินไตยเกินความที่จะ คาดคะเนของคนได้ พ้นจากความคิดได้นะ อันนี้นี่เป็นข้อปุจฉา เดินมาเหอะเดินมาเหอะเดินมาเหอะไม่ต้องกลัวมันล็อกเดินมาเหอะมันไม่กัดล็อก มัน ปากเปราะ เดินมาเลยมันไม่กัด เดินเข้ามาเลยมันไม่กัดล็อก มันยังกลัวคน เสร็จแล้วก็ โยมก็จะมาอาบน้ำมนต์กัน เสร็จแล้วพระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ก็นั่งประทับ เดินเข้ามาเลยไม่กัดล็อก แก้วนั่นตัวต้อนรับแขกฮะ
มันตัวนี้บนแก้ว
ใช่ไม่กัดล็อกเป็นมิตรกับทุกคน เดินมาเรื่อยๆไม่ต้องไประแวงระวังมัน ไม่กัดแล้ว
ยาตัวแล้วนะ
ไม่มีฮะ
เสร็จแล้วนะ
ยังอีกแป๊บนึง ไปนั่งรอตรงนั้นก่อนก็เข้าไปนั่งรอข้างในเลยก็ได้
ก็เดี๋ยวอีกก้อนนะพี่ก้อน
<coughs> ขออภัยไออีกแล้ว พระพุทธองค์ก็ทรง ให้พรกับ ฤาษีทั้งหลายบอกว่าการกระทำสักการะครั้งนี้จงบังเกิดมีเป็นพระอานิสงส์มากกับบรรดาชฎิลทั้งหลาย แล้วก็เข้านิโรธสมาบัติ อยู่7 วัน ส่วนสารทดาบสนั้นก็กางกั้น ฉัตรดอกไม้ ให้กับพระพุทธองค์อยู่7 วันเหมือนกันไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปไหน แล้วก็ไม่ได้กล่าวถึงพวกชฎิลนะว่ายังอยู่ที่นั่นหรือเปล่า <laughs> แต่ก็ปรากฏว่าเอ้าทำไมถึงอึดกันได้นานขนาดนั้นถ้าโยมเข้าสมาธิมีความปีติมีความสุขแล้ว หิวก็ไม่หิวเมื่อยก็ไม่เมื่อยนะ อยู่ได้เป็นเดือนก็มีสำหรับพระ ที่เข้าสมาบัติเข้าฌานสมาบัตินิโรธสมาบัติเนี่ยนะ แล้วคราวนี้ก็เมื่อครบ7 วันแล้ว ก็ให้อัครสาวกเบื้องขวา เทศนา ทำให้ฟัง ก็คือพระนิสภเถระนี่เป็น อัครสาวกเบื้องขวาในสมัยนั้นแล้วก็พระ อโนมะเถระนี่เป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย ในสมัยนั้น เทศนาทั้งสองอย่างทั้งสององค์ หมู่พระภิกษุหมู่ชฎิลทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ จนกระทั่ง พระอโนมทัสสีนี่แสดงธรรมเอง บรรดาสาวกทั้งหลาย 74,000 คนนั้นก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เหตุไฉนเป็นอย่างนั้นเพราะว่า ฤาษีทั้งหลายเหล่านั้น เป็นพุทธเวไนยเป็นพุทธเวไนยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือฟังธรรมของใครก็ไม่สำเร็จหรอกนะ ไม่สำเร็จนอกจากว่าจะฟังธรรมจากพระโอษฐ์ของพระองค์เท่านั้นจึงจะสำเร็จ นี่ มันเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าจะ ใครแสดงธรรมแล้วก็จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็ไม่ใช่ คราวนี้ แต่ว่า สารทดาบสเนี่ยไม่สำเร็จเป็นพระอรหันต์เพราะจิตใจยังครุ่นคิดอยากที่จะเป็นพระอัครสาวก นะอยู่เนืองๆอยู่ตลอดถ้าคิดอยู่อย่างนั้นแหละว่าอยากจะเป็นอัครสาวก ก็เลยไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ จนกระทั่งว่า ถามว่าพระอัครสาวกรูปนั้นน่ะชื่ออะไรพระพุทธองค์ก็ตรัสบอกดังที่กล่าวมาแล้วว่าชื่อ นิสภเถระเป็นอัครเบื้องขวา ตนเองก็กราบทูลว่าข้าพุทธเจ้าปรารถนาอยากจะเป็นอัครสาวก เบื้องขวา กราบทูลขอ ก็ได้คำพยากรณ์ว่าจะได้ เป็นอัครสาวกเบื้องขวาณเบื้องหน้าโน้น อีกหนึ่งอสงไขยอีกอสงไขยแสนมหากัปจะมีพระพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกชื่อว่า สมณโคดม มีพ่อชื่อสุโธทนะแม่ชื่อสิริมหามายา มีลูกชายชื่อราหุล บอกไว้ให้หมดเลย ก็ดีใจ ก็กลับไปบอกกับเพื่อนกุดุมพีก็คือ สิริวัฒน์ก็คือสิริวัฒน์กุดุมพีให้ทำบุญ และให้ปรารถนาเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายทุติยอัครสาวกเบื้องซ้าย ก็จัดแจงปรับแต่งสถานที่ทำมณฑปรอรับพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายและก็พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรับเกลี่ยกลายเกตหน้าดินให้เรียบร้อยเอาทรายมาเทเอาดอกไม้มา ทับซ้อนกันโอ้โหจิตทำกันอย่างใหญ่โตนะแล้วก็ขอเป็นพระ แล้วก็ขออาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาทำบุญครบ7 วันแล้วก็ขอปรารถนาตั้งความปรารถนาว่าเป็น อัครสาวกเบื้องซ้าย อันนี้ก็จบอดีตชาติของ สารีบุตรแล้วก็พระโมคคัลลานะนะจบแล้ว ต่อไปก็จะเข้าสู่กปิลพัสพระพุทธองค์จะเสด็จกลับกรุงกปิลพัสแล้วจะเป็นอย่างไรไว้คอยติดตามชม ติดตามรับฟังในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร